เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับทีนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆมาชมเลือกซื้อเลือกใช้ครับคันนี้ Honda Civic โฉมตาโตครับรถสวยบอดี้เดิมบาง แม็กสวยยางดอกดีใช้กันได้อีกยาว เครื่องเกียร์ดีช่วงล่างแน่นครับผมใช้ได้เลยในราคาเพียง สามหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นเองราคามอไซค์ครับไปขับกันแดดกันฝนเดินทางไกลได้สบายเล่มเอกสารชุดโอนครบๆภายในยังสะอาดนะครับเบาะผ้าเดิมโรงงานครับไม่ขาด เกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้า คุ้มๆครับถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับมาชี้เป้าเลือกซื้อกันประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับฝากกดถูกใจให้ด้วย ห้องเครื่องสะอาดครับหม้อน้ำปีเนียมขันหน้าบางๆไม่มีชนหนัก เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยนะครับ ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่ข่าวเพิ่มเติมได้เลยติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยครับ คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้ายังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ